สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดรูป แปด ชั่วโมงกันค่ะทุกคนก็อิงจะมาลองดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าอิงวาดรูปเนี่ย แปด ชั่วโมงติดกันลงสมุดสเก็ตช์เล่มนี้นะคะ จะวาดได้ประมาณกี่หน้านะคะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นสมุดสเก็ตช์แบบเล่มไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ยังไม่เคยใช้เลยสักหน้านะคะทุกคนเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองดูกันว่า แปด ชั่วโมงเนี่ยจะวาดได้กี่หน้านะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ปกติแล้วนะคะ ก่อนที่อิงจะวาดรูปแบบลงสมุดสเก็ตช์จริงๆเนี่ยถ้าแบบอยากจะลงสีให้แบบดูแบบจริงจังหน่อยนะคะ อิงก็จะมาสเก็ตใส่กระดาษก่อนนะคะทุกคนว่าแบบเราอยากได้ รูปประมาณไหนนะคะ แล้วก็รูปที่อิงจะวาดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นธีมสัตว์นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็คืออิงจะวาดเป็นแมว นี่ใส่ผ้ากันเปื้อนให้น้องด้วย ส่วน background ก็จะเป็นแบบว่า อยู่ในครัวนะคะทุกคนแบบ มีชั้นวางของวางของอะไรหน่อย รูปแรกนะคะ นี่ก็คือน้องแมวกำลังทำขนมอยู่นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองวาดจริงลงสมุดกันเลยดีกว่า
Walk, keep on walking straight, straight to the hell we made. Why always a wall, babe, when we wanna come closer? Don't tell a million lies, kill the butterflies. I just wanna make things right. Walk, keep us on the road. Try to find what we had before. Can the spark ignite or is it gone? Won't you stop? Don't you shut us down. Speak before we hit the ground. Tell me now what's on your mind. I hear voices telling me you need to let him go. There's nothing there worth fighting for. I just need to know if one thing is true. Do you still love me like you used to do? What if they are right? Baby, can we still shine? Tell me that Be fine, are we still in love? Yeah, what if they all right, baby? Can we still shine?
เสร็จแล้วนะคะทุกคนรูปแรกของเรานะคะ เป็นน้องแมวกำลังทำขนมนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปวาดรูปต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Is the easiest way.
มาค่ะทุกคนรูปที่สอง รูปที่สองก็จะเป็นรูปเสือนะคะ เมื่อกี้เป็นรูปน้องแมวแบบการ์ตูนน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเปลี่ยนมูดเปลี่ยนโทนไปหน่อยนะคะ เป็นแบบ นี่อิงก็จะวาดเป็นเสือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนรูปที่สองของเรานะคะ ก็ตอนนี้ผ่านไปสามชั่วโมงกว่าวาดได้สองรูปคิดว่าอาจจะวาดได้ประมาณ สาม สี่ ห้ารูปไม่รู้นะคะทุกคนแบบ พอวาดไปสักพักเนี่ยหลังๆมันจะเริ่มวาดช้าลงนะคะ เพราะว่าเมื่อยแล้วก็เริ่มจะแบบคิดอะไรไม่ออกนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะวาดได้กี่หน้านะคะวันนี้ รูปต่อไปก็เป็นรูปที่สามแล้วนะคะทุกคนก็อันนี้ก็จะวาดเป็นกวางนะคะ เป็นกวางแบบ กำลังกินกาแฟอยู่นะคะ
I am a woman, not here to please you. It's time to move on, cause my time is now. I am a woman, play by my own rules. I got my two feet on solid ground. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind.
I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true. Do whatever I wanna do. And then I let it shine on you, you. I'm gonna let it shine on you, you. I don't need no savior, no helping hand, no one to make me feel love again. I am a woman coming alive. Glory again, we will survive. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true, yeah. Do whatever I wanna do. And then I let it shine.
เสร็จไปแล้วนะคะทุกคนกับรูปที่สามนะคะ แล้วก็เราจะเข้าสู่รูปที่สี่นะคะทุกคน รูปที่สี่อันนี้ก็จะเป็นเหยี่ยวนะคะ เป็นเหยี่ยวแบบบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ รูปต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นรูปงูนะคะ อันนี้อิงอยากแบบอยากวาดรูปแบบใช้โทนสีแบบสีหม่นๆสีเข้มๆมั่งนะคะ
You call me a saint, but you know I'm a stranger, all willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer, all busy and pretty, just making believe.
Boy, I'm falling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  down to obscurity. Don't let me ever be this alone. I'm falling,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  I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know. Out of control, you don't know me. I'm a danger to myself.
เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นรูปที่ห้า ก็คือเป็นรูปสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงแปดชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ วาดไปทั้งหมด ห้ารูปด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับการวาดรูป แปด ชั่วโมงได้กี่หน้านะคะ ก็อิงวาดไปทั้งหมด ห้า หน้านะคะ ทุกคนตอนที่อิงวาดหน้าที่ห้าเนี่ยมันก็กะมันก็เกือบเกือบจะ แปด ชั่วโมงพอดีนะคะ ทุกคนก็ บอกเลยว่าเหนื่อยแล้วก็ปวดหลังมากๆเลยนะคะทุกคน คลิปที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะทำวาดร้อยรูปตามคนดูสั่งใช่ไหมคลิปนี้มาวาด แปด ชั่วโมงได้กี่รูปนะคะทุกคนก็บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะอิงมีของดีมาแนะนำนะคะทุกคนทุกคนเห็นไหมว่าคือแบบผ่านไป แปด ชั่วโมงนะคะ ก็คือนั่งวาดรูปมา แปด ชั่วโมง แต่ว่าหน้าเนี่ยยังเนียนใสอยู่นะคะทุกคนเมื่อเช้าเนี่ยอิงใช้ตัวนี้เลยค่ะทุกคน BabyBright ซี ซี Plus Cream เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ ใช้คู่กับแป้ง BabyBright ซี ซี วิตามิน ซี Powder Pack ตัวนี้นะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะทุกคน BabyBright ซี ซี Plus Cream ซี ซี ครีมตัวเด็ดผิวหน้าใสเปล่งออร่า พร้อมบำรุงรองพื้น ซี ซี งานผิวเนียนกระจ่างใสตลอดทั้งวันนะคะ พร้อมกันแดดไม่อุดตัน กันน้ำ กันเหงื่อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะทุกคน แล้วตัวเนื้อครีมเขาเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ผสานการบำรุงวิตามินซีเข้มข้น วิตามิน บี สาม และไฮยาลูรอน บำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่น และดูอิ่มน้ำแล้วก็ลดความหมองคล้ำนะคะทุกคน ซองนี้นะคะ ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ก็ใช้คู่กับตัวนี้เลยนะคะ BabyBright ซี ซี วิตามินซี Powder Pack ตัวนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ยิ่งใช้คู่กันเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ สองตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Karmart 7-ELEVEN และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะคะ หรือว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวอิงเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างตรง description ให้นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อิงต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย